สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายจะเป็นการพับแบบดอกบัวสวรรค์ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ ในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ กรรไกร คีมจับ กาวร้อน แล้วก็วัสดุตกแต่งในรูปแบบต่างๆแล้วแต่ความชอบ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตราระฆังเบอร์สองหรือว่าขนาด สิบสอง มิลค่ะ ก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นเนื้อทราย เพื่อนๆจะใช้แบบไหน สีสันต่างๆ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว เจ็ดสิบ เซนติเมตร จำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดนะคะ เราไปเริ่มต้นการพับกันเลย ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ จากนั้นนะคะ พับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ สาม เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสี่ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อนสองเส้นเหลือไว้สองเส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นเราจะหั่นริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวเข้าหาตัวทุกเส้น เส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นจะอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่สองจะอยู่ทางด้านขวา นำเส้นที่สองทางด้านขวาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามนำมาคล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่หนึ่ง แล้วดึงปลายเส้นที่สามลอดเข้ามาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับ และต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำฐานแปด โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม มุมที่หนึ่งก็จะเป็นมุมที่ชี้เข้าหาตัวตรงนี้ ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่สองฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่สามด้านบนพับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายเส้นที่สี่ฝั่งซ้ายพับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่ง จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นทุกมุมค่ะ วิธีการกดบีบให้แน่นทุกมุมจะทำให้เราทำในส่วนของขั้นตอนต่อไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้น จากนั้นนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดสี่เส้นโดยการหยิบเรียงเวียนไปทางด้านขวา เริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆหยิบขึ้นมาด้านบนหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่สองนำมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่นำมาทับเส้นที่สาม เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบสี่เส้นแล้วต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างและจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะเส้นที่หนึ่งก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุด ให้เพื่อนๆจับวางลงไปแล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมจับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปนะคะเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมจับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่สี่ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่เหมือนเดิมจับวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ เมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบสี่เส้นแล้วต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสี่เส้นตรงนี้เราจะลดให้เหลือเพียงแค่สามเส้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่ตรงนี้จับวางลงไปเลยจากนั้นสามเส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆจับแยกออกมาเลยค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นผูกแล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่เหมือนเดิมจับแยกออกมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะแล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่สามเพื่อนๆจับมาเลยสอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่สามทางด้านซ้ายที่ติดกันค่ะและดึงให้กระชับ เมื่อเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็ดึงให้กระชับอีกครั้งพร้อมกับสังเกตแนวเส้นริบบิ้นเส้นไหนหันถูกทางจะต้องโน้มไปทางด้านหน้าฝั่งขวาในรูปแบบนี้ทุกเส้น ในส่วนของเส้นไหนหันผิดทางนะคะเราก็จะบิดให้หันไปในทิศทางเดียวกันก่อนเพื่อจะได้ง่ายต่อการทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยนะคะ จากนั้นกระจายเส้นริบบิ้นออกด้านข้างเพื่อจะได้ง่ายต่อการทำและหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่หนึ่ง สอง และสามพาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สามที่นับก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปในการทำเราทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบห้าเส้นต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบนเลยค่ะแล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่สามทำแบบเดียวกัน เส้นที่สี่ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่ห้าค่ะ เมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบห้าเส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสามเส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุดจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปนะคะ ก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเส้นที่สองในการสอดก็จะเป็นเส้นฝั่งซ้ายเหมือนเดิมจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่สามจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวค่ะสอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่สามทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ เมื่อเสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านจากนั้นนำเหรียญมาเลยค่ะ เราจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้หรือจะใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้แล้วแต่ความสะดวก เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการสอดเก็บ ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จะเป็นการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆดึงให้กระชับเลยนะคะ และเส้นต่อไปเราก็หยิบแนวเส้นสอดเก็บเวียนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบทุกทุกเส้นค่ะ เมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้ง และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดเก็บซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จะเป็นการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านซ้ายในรูปแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราก็สอดเก็บเวียนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบทุกๆเส้นค่ะ การสอดเก็บในรอบนี้นะคะ เพื่อเน้นในส่วนให้ทำให้ในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นแน่นกระชับดูสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่อยๆสอดเก็บเวียนซ้ายไปเรื่อยๆนะคะ ป้าขอเพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดความยาวของแนวเส้นริบบิ้นได้นะคะ ตามความเหมาะสม เมื่อสอดเสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ เมื่อแนวเส้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบดอกด้านข้างนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นเลย จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับตรงส่วนของกลางเส้นนะคะ ยกมุมโค้งขึ้นด้านบน แล้วบิดแนวเส้นเข้าไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะกลีบทรงกรวยแหลม และยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องทางด้านขวา จะเป็นช่องที่ติดกับแนวเส้นที่เราทำอยู่ สอดให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุดแล้วบังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกในรูปแบบนี้ และดึงให้กระชับ ก็จะได้การทำกลีบด้านข้างแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อไปนะคะ เราก็จะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้น ต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ แล้วก็โค้งแนวเส้นในรูปแบบเดิม ช่องในการสอดก็จะเป็นช่องทางด้านขวา จะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่เหมือนกันค่ะ ค่อยๆสอดเก็บมุมให้ได้ระยะมุมกลีบตามที่เราต้องการวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ประขอเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของชิ้นงานในรูปแบบนี้ในคลิปนี้นะคะ สามารถทำเป็นชิ้นงานตัวเปล่าได้ ใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายได้ค่ะ จะเป็นลักษณะฐานเหรียญก้นเปิดในรูปแบบนี้ เพื่อนๆก็ทำแบบเดิมวนซ้ายไปเลยนะคะ จนกว่าจะได้ครบทุกกลีบค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ค่อยๆประคองดึงให้กระชับได้ระยะมุมกลีบ ให้ได้ระยะเท่ากันมากที่สุดเพื่อความสวยงามค่ะ เมื่อได้มุมกลีบเบื้องต้นนะคะ ที่เท่ากันแล้วต่อไปเราก็จะทำการสอดเก็บ ให้เพื่อนๆหันตรงส่วนของหน้าดอกตรงส่วนนี้ตะแคงไปฝั่งตรงข้ามแบบนี้ค่ะ จากนั้นหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนสุด จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับปลายเส้นโค้งไปฝั่งตรงข้ามแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาจะเป็นช่องที่ติดกับแนวเส้นที่เราทำอยู่ก็คือช่องนี้ สอดเข้าไปให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุดเพื่อให้ในส่วนของมุมแน่นกระชับค่ะ สอดเข้าไปในรูปแบบนี้ จากนั้นสังเกตได้ว่าปลายเส้นจะโผล่เข้าไปในกลีบ ใช้แหนบหรือทวิสเซอร์หรือคีมจับแบบต่างๆคีบปลายเส้นออกมาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับได้เลย แบบนี้ค่ะ และเส้นต่อไปเราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ครบทุกเส้นค่ะ และเมื่อทำเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆอย่าเพิ่งตัดปลายเส้นออกนะคะ ให้พลิกกลับด้านก่อน จากนั้นมาสังเกตค่ะว่ามีตรงส่วนของมุมกลีบไหนได้ระยะที่ไม่เท่ากัน เราก็ค่อยๆจัดตกแต่งให้ได้ระยะที่เท่ากันอีกครั้งก่อนที่จะตัดปลายเส้นออกนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆตัดปลายเส้นออกแล้วว่าในส่วนของมุมกลีบจะทำให้เราจัดยากค่ะ ต้องทำตรงส่วนของขั้นตอนนี้ให้เสร็จไปเลย ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะเพื่อนๆในส่วนของชิ้นงานของเราถ้าจัดมุมกลีบตรงส่วนนี้ได้ระยะไม่เท่ากันจะทำให้ชิ้นงานดูไม่สวยนะคะ ค่อยๆทำแล้วก็เก็บมุมบนไปค่ะ และเมื่อได้ระยะมุมกลีบตามที่เราต้องการแล้ว ตรงส่วนของปลายเส้นที่เกินอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ตัดออกได้เลยโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อน ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดกันเลยนะคะ เมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และอีกหนึ่งขั้นตอนที่จะแนะนำสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็นำเหรียญมาแล้วก็สอดเหรียญเข้าไปตรงกึ่งกลางตามฐานตรงนี้ได้เลย จากนั้น อีกหนึ่งอย่างที่เราจะติดนะคะ ก็คือการประดับในส่วนของลูกปัดมุก หรือว่าชิ้นงานแบบต่างๆ วัสดุต่างๆ ที่เราจะติดตรงส่วนของหน้าดอกเพื่อเพิ่มความสวยงามเข้าไปนะคะ วิธีการทำปาก็จะใช้แหนบหรือว่าทวิเซอร์นี่แหละค่ะ คีบตรงส่วนของด้านหลังของชิ้นงานที่เราจะติด จากนั้นก็นำกาวร้อนยิงเข้าไปค่ะ แล้วก็ติดเข้าไปตรงกึ่งกลางหน้าดอกได้เลย กดไว้ให้แน่นนะคะ ให้กาวเย็นตัวก่อนค่อยปล่อยมือ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ๆ สวยงามมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ